ครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอมร Racing นะครับคลิปนี้ผมจะพามาดู ปัญหาของเจ้าตัว Honda moove กันนะครับ ว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเวลา ขับขี่บางครั้งก็เหมือนเบิ้ลสะดุดนะครับบิดไม่ออกนะครับออกตัวยากนะครับ ออกตัวแล้ววูบนะครับ บิดวอดนะประมาณนี้ แล้วบางทีก็สตาร์ทติดยาก บางครั้ง สตาร์ทจนแบตเตอรี่หมดก็มีนะครับ ตอนนี้ติดปกติใช่ไหม แต่พอบางทีเราขับไปจอดไว้เฉยๆแล้วพอสตาร์ทใหม่ ปรากฏว่าสตาร์ทติดยากนะครับ อันนี้นี่นี่ฮะอ่ะแบบนี้ครับ เสียงล้อก็ดังแรงมากครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูใหม่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มันแบตจะไม่พอนะ แต่ที่จริงผมเพิ่งชาร์จแบตไปนะ นี่นะครับ แต่สตาร์ทเท้ามันติดปกตินะครับ แต่พอเราสตาร์ทมือต้องบิดกุญแจปิดเปิดสวิตช์บ่อยๆ ตอนนี้แบตเริ่มจะอ่อนแล้ว เดี๋ยวดูทรง เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเท้าดูบ้างครับ ไม่ติดครับผมหลังจากที่ผมได้ลองทำการสตาร์ทเพื่อนๆดูเนาะก็รู้สึกว่าแบตเตอรี่มันจะอ่อนเนาะทั้งที่ผมก็ยังไม่ได้ค่อยขี่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ชาร์จแบตแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ห้า วันเนาะยังไม่ถึง อาทิตย์เลยเนาะ แต่แบตเตอรี่ อ่อนซะแล้ว แล้วผมก็เลยชาร์จแบตมามาลองดูว่าแรงดันปั๊มติ๊ก มันได้เท่าไหร่นะครับ พอผมเปิดดู ปรากฏว่าเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆดูเนาะ นี่นะครับ คือเข็ม ไม่ค้างนะครับดิ่งแล้วนี่ นี่เลยครับคือสาเหตุที่อ่าทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากนะครับแล้วเวลาที่เราจะสตาร์ทติดมันก็ต้องเปิดสวิตช์เปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับแล้วค่อยสตาร์ทติดง่ายนะครับ มันก็จะเป็นเพราะว่าแรงดันปั๊มติ๊กตกแน่นอนครับผมเห็นไหมว่าเขาจะร่วงลงเร็วมากปกติแล้ว เด้งถึงประมาณสองบาร์นะครับได้อยู่นะครับสองบาร์ก็ถือว่าโอเคนะครับแรงดันขนาดนี้แต่เข็มต้องไม่ร่วงลงเร็วขนาดนี้นะครับเพราะว่าคลิปหลายๆคลิป ที่ผมเคยทำลงช่องก็อาการจะประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้ผมก็จะแจ้งลูกค้าว่าต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กมันจะ สตาร์ทติดง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทติดนะครับก็แบตไม่พอนะครับเพราะว่าจอด นานมากนะครับ คลิปนี้กว่าจะถ่ายเสร็จก็ <laughs> ใช้เวลานานหลายเดือนมากนะครับเกือบปีเลยนะครับ ก็ เดินเบานิ่งปกตินะครับนี่เวลาเบิ้ลครับ นี่นะครับไม่มีวูบนะครับไม่วอดแล้วนะครับ นี่โอเคเลยนะครับ นี่คือน้ำมันที่ผมดูดออกครับ ตัวเก่านี่นี่ สีแดงแดงฉ่ำมากนะครับ โอ้โห แล้วก็ตัวก้น ก้นถัง รู้สึกว่าเหมือนจะมี คราบดำๆนะครับ เหมือนกับตัวรอยน้ำมันเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ ก็มีประมาณน้ำ นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ตอนนี้ เนี่ยครับเดินเบานิ่งนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ที่ผมทำการสตาร์ทก็คือสตาร์ทเท้าเอานะครับ เพราะว่าสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่พอ มันเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กด้วยนะครับ นี่ แค่ห้าแอมป์นะครับ แบตเตอรี่แล้ว เอ่อเป็นแบตเตอรี่เก่าด้วยนะครับ ก็ แต่ตอนนี้อาการคือเดินเบานิ่งนะครับ เบิ้ลหายแล้วนะครับ เออเบิ้ลวอดหายแล้วนะครับ ก็ตอบสนองดีนะครับทีนี้ ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ปกติแล้วนะครับ ยังดีนะครับที่พวกหัวฉีดอะไรไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันจอดนานมากครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทมือดูใหม่นะครับ อ่า สตาร์ทมือติดนะครับ เพราะว่าแบตก็ทำการชาร์จแล้วครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันก็ชาร์จแบตเร็วอย่างที่บอกครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่เจออาการแบบนี้นะครับ บิดวอดนะครับ สะดุด ครับ อ่า สตาร์ทติดยากนะครับ พอเราจะลองสตาร์ทก็ติดยาก สตาร์ทเท้าก็ติดยากนะครับ พอติดแล้วจะเบิ้ลออกตัวก็บิดวูบวูบวอดนะครับ ก็ เช็คตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ทำการเช็คนะครับ เช็คตัว แรงดันปั๊มติ๊กนะครับ ปรากฏว่าเหมือนอย่างต้นคลิปเลยนะครับ แรงดันไม่ถึง ไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึงบาร์ครึ่งนะครับนี่มันจะอยู่ที่ประมาณสัก เลขหนึ่งร้อยนะครับ ตัวสีเขียวนะครับ ผมจะดูตรงนี้นะครับ มันก็ จะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยแล้วก็เข็มดิ่งลงเหมือนที่คลิปผ่านๆมาที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนดูเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่กำลังเจอประสบปัญหาแบบนี้อยู่ก็ ลองเอาไปเช็คดูแล้วก็เป็นกรณีศึกษาตัวอย่างได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อามอส Racing ด้วยครับผม